ตอนนี้ถึงวัดโพธิ์ศรีนะคะ เป็นวัดเก่าแก่คู่เมืองนครพนมค่ะ เดิมจะมีต้นโพใหญ่อยู่ตรงข้ามวัดนะคะ ปัจจุบันก็ต้นโพใหญ่จะอยู่ทางฝั่งเหนือของวัดค่ะ วัดโพธิ์ พรุ่งนี้ก็จะมีเตรียมงานวันวิสาขบูชาค่ะ
นะคะ วัดพระอินทร์แปลงเนี่ยเดิมเนี่ยชื่อวัดอุโมงค์นะคะ แต่เดิมมาเนี่ยนะคะมีพระหล่อหลักคำณสมัยนั้นนะคะ ได้ทรงนิมิตฝันว่านะคะ มีองค์เทพเทวดานะคะ องค์พระอินทร์นะคะ หลายๆ พระองค์ได้ แปลงร่างนะคะลงมาช่วยกัน เนื่องจากว่าเศียรขององค์พระประธานที่เราเข้าไปกราบเมื่อสักครู่นี้นะคะ สมัยนั้นนะคะ สร้างยังไงก็สร้างไม่เสร็จ ทำยังไงก็ทำไม่เสร็จ จนช่างแบบว่าเหนื่อยใจไม่อยากทำแล้วนะคะ แล้วก็เจ้าอาวาสณสมัยนั้นนะคะ ท่านได้ทรงนิมิตฝันนะคะ ว่ามีพระอินทร์แล้วก็เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายนะคะ รวมตัวช่วยกันแปลงร่างเป็นชีปะขาวนะคะ ลงมาช่วยกันทำเศียรนะคะ สร้างเศียรให้เสร็จดังที่สวยงามและอย่างประณีตดังที่เราเห็นนะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ค่ะอย่างที่อาจารย์โจ๊กนะคะ วันนี้แขก VIP ของเรานะคะ มาช่วยให้คำแนะนำแล้วก็ความรู้นะคะในโบสถ์นะคะ เกี่ยวกับพระพักตร์นะคะ พระเศียรขององค์พระประธานนะคะ ว่ามีสองสีแล้วก็ช่วงเช้ากับช่วงเย็นใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็ทำไม ข้างหน้าจะเห็นได้ว่าเป็นครึ่งนะคะครึ่ง เขาเรียกครึ่งเทพครึ่งองค์พญานาคนะคะ เนื่องจาก เนี่ยค่ะจากตำนานที่ผ่านมาก็คือองค์พระอินทร์ต่างๆ ท่านหรือองค์เทพต่างๆเนี่ยท่านได้แปลงร่างลงมาช่วย สร้างพระพักตร์ตรงนี้นะคะ ให้เสร็จสมบูรณ์ถึงได้เป็นรูปปั้นตรงนั้นมานะคะ แล้วก็ท่านใดถ้าองค์พระแสนนะคะ มีพี่น้องทั้งหมด 4 องค์นะคะ หลาย ๆ ท่านน่าจะทราบนะคะ พระแสนพระเสริฐพระใสแล้วก็อาจารย์นะคะ องค์แรกที่มาจุดนะคะที่มาจุดประกายเขาเรียกจุดประกายเลยนะคะ เป็นธรรมยุทธ์องค์แรกก็คือหลวงปู่จันทร์เขมิโยนะคะของเรานะคะ ตอนนี้ก็ซ่อมแซมอาคารอนุสรณ์สถานของหลวงปู่จันทร์นะคะ แล้วก็ที่นี่ได้รับรางวัลนะคะ อนุรักษ์ สถาปัตย์นะคะยอดเยี่ยมนะคะ อยู่ใน รอบๆตัวอุโบสถผนังอุโบสถนะคะ ข้างในนะคะ เข้าไปชมได้นะคะ เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่เกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะ ทั้งหมดเลย ยเป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ พระธาตุองค์แรกเลยนะคะ อย่างทุกคนทราบนะคะ คือพระธาตุพนมนะคะ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะคะ ประจำวันอาทิตย์เนาะประจำคนเกิดวันอาทิตย์นะคะท่านใดเกิดวันอาทิตย์นะคะ หรือไม่เกิดวันอาทิตย์ก็ตามนะคะ สามารถ ไปกราบนมัสการนะคะได้นะคะ ท่านใดมากรุงเทพนะคะหมู่ว่าไม่พลาดเนาะทุกท่านต้องแวะไปกราบนมัสการองค์พระธาตุพนมของเรานะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็วันจันทร์ค่ะ มีวันจันทร์ไหมคะ วันจันทร์ พระธาตุเรนูนะคะ พระธาตุเรนูของเราเป็นอีกพระธาตุหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่ก็อยู่ไม่ไกลจากองค์พระธาตุพนมนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ วันอังคารค่ะ วันอังคาร วันอังคารมีไหมคะมีท่านใดเกิดวันอังคารไหมคะในนี้อ๋อด้านหลังเลยสองท่านนะคะ วันอังคารพระธาตุศรีคุณนะคะ พระธาตุศรีคุณนาแก ก็ต่อไปจากพระธาตุ พระธาตุต่อไปจากองค์พระธาตุ ออกไปนาแกก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ถ้ามีรถก็สามารถขับไปกราบได้นะคะ ที่โซนนาแกเลยค่ะ โซนโน้นก็มี ปูชนียสถานเยอะนะคะ จากองค์พระธาตุพนมเลาะไปเลยนะคะ องค์พระธาตุนาแกมีหลายที่เลยค่ะนะคะ ต่อไปวันพุธเนาะ
ค่ะ พระธาตุมหาชัยนะคะ วันพุธ ค่ะ กลางวันวันพุธพระธาตุมหาชัยค่ะ แล้วก็วันพุธกลางคืนก็จะพระธาตุมารุขะค่ะ เส้นพระธาตุพนมค่ะ วัดมารุขะ ค่ะ
ลูกค่ะนครราชสีมาสวยงาม
แล้วก็ ค่ะ สวยงามมากค่ะ พระธาตุไอ้วัดมารุขะค่ะ ถ้าวันพฤหัสก็พระธาตุ ประสิทธิ์ค่ะ อยู่นาว่านะคะ
ไปไกลนิดนึงนะคะ
ค่ะประมาณเท่าไหร่ประมาณ70 กิโล70ประมาณ70ค่ะ
ติดเขตสกลเลย 93
ประมาณ90อ่ะ70พระธาตุประสิทธิ์ค่ะ ค่ะ แล้วก็วันศุกร์ก็พระธาตุท่าอุเทนค่ะ พระธาตุท่าอุเทน ก็จากตัวเมืองนครพนมไปท่าอุเทนก็ประมาณ20กิโลค่ะ ค่ะ ค่ะ วันศุกร์ก็วันเสาร์ก็พระธาตุ
มหาธาตุของเราพระธาตุนคร
มหาธาตุนครพนมค่ะ ค่ะท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ก็พระธาตุ นครพนมเราก็จะมีสารีริกธาตุเนาะค่ะเนาะก็ส่วนมากก็นักท่องเที่ยวมาก็จะชอบตักบาตรอยู่หน้าวัดพระธาตุพนมค่ะ ตื่นเช้ามาก็มาตักบาตร บรรยากาศดีมากแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ
นั้นคือที่นี่กับที่เชียงรายนะคะ เป็นอาคารไม้นะคะ ไม่มีตะปูไม่มีทรงไม่มีโครงเหล็กเลยนะคะ เป็นอาคารไม้ที่สวยงามเป็นอาคารไม้ที่เป็นแบบอาคารโบราณด้านในสวยงามมากค่ะ อยากจะเรียนเชิญให้เข้าไปชมข้างในนะคะ ถ้าท่านใดมีเวลา นะคะ เป็นสถาน 2498 นะคะ ท่านมาประทับแรมที่นี่นะคะ แล้วก็มาพักคืนหนึ่งวันที่ 13 ก็ไปที่ องค์พระธาตุพนมนะคะ แล้วก็ขากลับนะคะ เป็นเหตุที่เราได้ภาพที่สวยงามคือคุณยายตุ้ม คุณยายที่ถือดอกบัวเหี่ยวๆนะคะ แล้วก็พระองค์น้อมพระวรกายลงมารับดอกบัวจากคุณยาย ทุกคนน่าจะเห็นนะคะ ภาพนี้นะคะ เป็นคุณยายตุ้มจันทนิตคนนครพนม เป็นภาพในประวัติศาสตร์ที่ชาวเมืองนครพนมประทับใจแล้วก็ ฝังไว้อยู่ในใจจนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ เป็นภาพที่สวยงามภาพประทับใจมากนะคะ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเรานะคะ ภาพนั้นนะคะ ก่อนเนี่ยนะคะ สมัยก่อนนะคะ ในป่าเมืองนครพนมของเรานะคะ จะมีป่าดอกกันเกาเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้ก็ยังมีอยู่เยอะนะคะ ถ้าเป็นนอกๆเมืองนะคะ ป่าดอกกันเกาทั้งนั้นเลย แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 1 ของเรานะคะ ท่านได้มาเยี่ยมเยียนเมืองนครพนมเสด็จผ่านนะคะ เป็นคือได้กลิ่นหอมแล้วก็เห็นดอกเนี่ยเต็มเมืองนครพนมไปหมดเลย ท่านเลยประทานดอกกันเกาให้เป็นดอกประจำเมืองของเรานะคะ อะไรนะพี่ ของเรานะคะ จริงๆ ตรงโบสถ์ตรงนั้นก็มีตะกี้เนี่ยเยอะมาก ลืมชี้ให้ดูขอโทษด้วยค่ะ <laughs> ลืมชี้ดอกกันเกา นะคะว่าแต่ละอำเภอจะออกแบบไหน ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับ ประวัติของเมืองนครพนมทั้งหมดเลยที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นปูชนียสถานของเมืองนครพนมของเรานะคะ ตอนนี้เรามาถึงนะคะเราผ่านมานะคะเป็นการท่องเที่ยวคุม3จังหวัดนะคะทททนะคะ สกลนครนครพนมมุกดาหารนะคะ ควบคุมการท่องเที่ยว3จังหวัดของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนสวนะคะ สูงวัยหรือสวยทุกวันนะคะ ตรงนี้นะคะ กิจกรรมทุกๆอย่างหรือ ชาวเวียดนามได้อพยพข้ามมาพึ่งใบบุญบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยณสมัยนั้นนะคะ แล้วก็มาอพยพมาลี้ภัยที่เมืองนครพนมของเราก่อนกลับนะคะ ด้วยไมตรีจิตนะคะ ประทับใจ ได้สร้าง หอนาฬิกานะคะอนุสรณ์สถานเป็นที่ระลึกนะคะ ให้คนรุ่นหลังได้ชมได้เห็นกันนะคะอยู่ที่นี่นะคะ เกือบ100 ปีแล้วค่ะ ประดิษฐานนะคะ องค์พระติ้วพระเทีย อายุ 300 ปีขึ้นแล้วนะคะ จริง ๆ แล้วตามประวัติเกือบก่อนที่จะข้ามมาเมืองไทยนะเกือบพันปีแล้วนะคะพระติ้วพระเทียมแล้วก็ที่อยู่ในวัดโอกาสศรีบัวบานนะคะ สายมูนะคะ สายมูชอบมานะคะมากราบมาไหว้นะคะ ท่านมีโอกาสก็มาเรียนเชิญนะคะ เข้าไปกราบ ถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระติ้วพระเทียมได้นะคะประวัติ